เชิญครับ คุณน้าจันครับ เดี๋ยว <laughs> ผมช่วยถือนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ของโปรดของคุณแม่ผมทั้งนั้นเลยนะครับ เชิญคุณน้าจันข้างในก่อนครับป่านนี้คุณแม่ผมคงรออยู่แล้วเชิญครับ คุณแม่ครับ
ชื่อจันใช่ไหมจ๊ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ค่ะ ดิฉันนำกระเช้าจากที่โรงงานมากราบท่านด้วยค่ะเป็นของจากที่โรงงานเองค่ะ
ดูดีน่ารับประทานนะ แล้วทำมานานแล้วเหรอ ยี่ห้อนี้เหมือนที่เพื่อนฉันเอามาฝากบ่อยๆนะ
สิบปีแล้วค่ะ ก็เริ่มจาก โรงงานเล็กๆในครัวเรือนแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงสูตรมาเรื่อยๆจนกระทั่งรสชาติกลมกล่อมแบบนี้ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่กลมกล่อมนะ แต่อร่อยจนฉันติดใจทีเดียวล่ะ
ถ้าอย่างนั้น ต่อไปดิฉันขออนุญาตฝากคุณณพดลมาให้ท่านทานบ่อยๆนะคะ
<laughs> ขอบใจจ้ะ
สำรับจัดเสร็จแล้วค่ะท่าน
เดี๋ยวรับประทานอาหารด้วยกันนะ วันนี้ฉันอยากรับอาหารฝรั่ง หวังว่า จันคงกินได้นะจ๊ะ
น้าจันครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ ไปครับ
เริ่มได้เลยจ้ะกำลังร้อนๆ ทานสิจ๊ะ ฉันเสียใจด้วยนะเรื่องคุณจิต
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันกับคุณจิตเคยเจอกันบ่อยๆที่สโมสร แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอเลยอ่ะ เออ เธอเป็นญาติฝ่ายไหนของคุณจิตเหรอ
ดิฉันไม่ได้เป็นญาติกับคุณจิตหรอกค่ะแต่คุณจิตท่านเมตตาดิฉันหลายอย่างช่วยเหลือให้ดิฉันและครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่กับท่าน
อ้าวแล้วเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
พ่อแม่ พ่อแม่ดิฉันพื้นเพเดิมเป็นชาวนาอยู่ที่เมืองเพชรนะคะ
ไหนตะดนบอกฉันว่าเธอเขาเหล่ากอเธอเป็นผู้ดีไม่ใช่เหรอ ตะดน ชาวนาน่ะไม่ใช่ผู้ดีนะลูก
คุณแม่ครับ ถึงน้าจันจะเป็นลูกหลานชาวนา แต่น้าจันก็มีธุรกิจโรงงานใหญ่โตเลยนะครับ คุณแม่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินสิครับ
นี่ดนว่าแม่เหรอฮะ
เปล่าครับคุณแม่ คุณแม่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด
ลูกต้องเลิกคบกับแม่นั่น แม่รับไม่ได้ที่จะเอาผู้หญิงพรรค์นั้นมาเป็นสะใภ้
แค่เพราะเขาเป็นลูกหลานชาวนาเหรอครับคุณแม่
แม่ไม่ชอบหลายอย่าง อย่าลืมสิว่าท่านพ่อเป็นใครแม่เป็นใคร ลูกจะเอาผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนเข้ามาอยู่ในตระกูลเราอย่างนั้นไม่ได้นะ
แต่ผมรักน้องดวงใจครับคุณแม่
ลูกอย่าดื้อกับแม่นะ
แต่คุณแม่อย่าลืมนะครับ คุณน้าจันเขามีธุรกิจใหญ่โต สามารถช่วยพยุงฐานะของเราได้นะครับ
ถ้าลูกอยากแต่งงานกับแม่นั่นจริงๆ ก็อย่าให้พวกเทือกเขาเหล่ากอของมัน มาทำวุ่นวายให้เสียชื่อวงตระกูลเราเด็ดขาด เข้าใจไหม
คุณจันลองอ่านดูนะครับ ในคำสั่งศาลได้ยินยอมให้คุณละเอียดเป็นผู้จัดการมรดกทั้งหมดของคุณจิตและคุณพงษ์ครับ
ถ้าเธอยังอยากอยู่ที่นี่ต่อไป ซื้อต่อฉันได้นะ ฉันจะขายให้ราคาถูกๆเพราะเห็นว่าเธอดูแลพี่ฉันมานาน แต่ถ้าจะให้ฉันยกให้เลยอ่ะฉันทำไม่ได้ เพราะฉันก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ขอบคุณคุณเอียดมากนะคะที่เมตตาดิฉัน ถ้าเกิดว่าคุณเอียดรอได้อะ ดิฉันอยากจะขอโอกาสเพราะว่าตอนนี้ ฉันไม่สะดวกเรื่องเงินจริงๆ
ฉันรอเธอไม่ได้หรอกจ้ะ มีคนมาติดต่อขอซื้อหลายคนแล้วนะ เพราะว่าฉันขายไม่แพง และที่ฉันขายเนี่ยฉันก็ใจหายนะ แต่ฉันก็ต้องทำ และที่ฉันมาบอกเธอก่อนน่ะ เพราะว่าฉันไม่อยากจะหักกับคนที่พี่จิตรเคยเอ็นดู
ถ้าภายในสิ้นเดือนนี้คุณจันยังตัดสินใจไม่ได้ ผมคงต้องขอให้ย้ายออกไป เพื่อที่เจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมายในตอนนี้จะได้เอาบ้านไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ
คุณจิตกับคุณพงษ์ ให้ความรักและความปรารถนาดีกับจันมาโดยตลอด ทั้งจันและลูกๆเหมือนได้เกิดใหม่ บุญคุณครั้งเนี้ย พวกเราจะไม่มีทางลืม คุณจิต คุณจิตจันขอโทษ ขอโทษที่รักษาบ้านหลังนี้ไว้ไม่ได้
โชคชะตา ใหญ่ถึงแกล้งเย็นช้าเกินไปเกินใจอดทน เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป